สวัสดีครับ มาพบกับ Porshe Channel วันนี้เรามาพบกับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ เราจะมาสร้าง หลังคาบ้านผมแบบนี้กันเลยนะครับ จะมาสอนสร้างนะครับนี่ครับ ข้างในจะเป็นแบบนี้ จะสร้างแค่ข้างนอกนะครับ ข้างในจะให้ทุกคนแต่งเอาเองกันเลยนะครับ จะจะโชว์แค่ข้างนอก ข้างในทุกคนก็แต่งตามใจนะครับ โอเคไหมครับจะมาโชว์แค่บ้านผมโอเคไหมครับ อันดับแรก เราต้องเตรียมนี้มาทั้งหมด สามชั้นนะคะ สามชั้นเลยเอาไม่เอาดีกว่าเอาไม่เอาตรง นี้ดีกว่านะครับเอาตรงนี้ดีกว่าเพราะตรงนี้เหมาะกว่า เอาไซส์ประมาณดีๆนะครับไซส์ดีๆ เอาไซส์พอดีพอดี นะครับเอาไซส์ ประมาณนี้นะคะความยาวก็ ขึ้นหนึ่งหน่อยได้ อึ๊บอึ๊บ ที่ยาว พอที่ นี่นะครับ ที่เนี่ยครับ พอที่จะ โนโกเลมอ่ะ อยู่ในนี้ได้ทั้งหมดยี่สิบตัวนะครับ โอเคนะครับเอาประตูมาสร้าง เอ้า ประตูร่วงเราเป็นนะครับประตูร่วง อึ๊บได้แล้วนะครับอย่างนี้ได้แล้ว รอแป๊บนึงนะครับ อึ๊บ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  แล้วเจนงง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 ง เราเป็นนึงนะครับสร้าง ก่อนนะครับสร้างก่อนนะครับ สร้างก่อนนะครับ แล้วเราจะมา มาดูกันนะคะว่าสวยแค่ไหน อันนี้เราก็จะ ทุบไปเลยนะครับทุบไปเลย ทุบไปเลย ก็เราจะสร้างของไว้ตรงนี้ไง เราก็เลยต้องทุบ ไว้นะคะทุบ นะครับอย่างนี้เลย แล้วเราก็ต้องสร้าง เอ้ยทุบก่อนนะครับ อึ๊บ ทุบก่อนนะครับ นี่ก่อนจึ๊บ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  ถ้าได้อย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็เอาหลังคา ตรงนี้มา อีก สอง ให้ได้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อีก หนึ่งสอง โอเค หนึ่งสอง อันนี้แค่หนึ่งนะครับ เราแป๊บหนึ่งนะครับไปไปจัดการแม่ช่วยพ่อก่อน
อ๋อต้องไปกันทำไมอ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วนะครับมาแล้วกลับมาแล้ว เราจะมาสร้างบ้านผมแบบ เหมือนกันเลยนะครับต่อไปสร้างแดงรอบๆก่อนเลยนะครับ แล้วแป๊บหนึ่งนะครับไป เอ้า สร้างให้เสร็จก่อนนะครับให้สร้างให้เสร็จก่อนแล้วก็จะมาโชว์ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เอาเป็นหนึ่งนะครับ ก็ครับ เขามีอะไรจะบอกใส่ไว้อย่างหนึ่ง เราเป็นหนึ่งครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ จะใส่ตรงนี้หรือไม่ใส่ก็ได้นะจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ ต่อไปก็เป็นสีส้มนะครับสีส้ม สีนี้เลย นี่นะครับใส่สีส้ม ต่อไปก็ เป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเลย สีน้ำเงิน นะครับสีน้ำเงินเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับบ้านผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยบ้านผมนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยบ้านผม ถ้าไม่มีแสงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามีแสงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาเจอกัน อี พี หน้านะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ